เป็นอะไรลูก โวยวายเหรอ โอ้ยเด็กคนนี้ทำท่าเหมือนหมาเลย อ๋อเป็นอะไร โอ้ยไม่เอา โอเคโอเค เอาเงเงอเป็นอะไร เออเป็นไรเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร รอป๊าป๊ามาละกัน เป็นอะไร เด็กเล่ออ่ะ ภาษาใต้เขาเรียกว่าเล่อเออเด็กเล่อ เป็นไร โอ้ โวยวายทั้งวันน่ะ ไม่เอาอยู่ได้ให้อุ้มทั้งวันเลยมามีเมื่อย ปวดแขนหมดแล้วนะโอ้ โอ้ ไหนทำนกฮูกก่อนนกฮูกนกฮูกตาโต ไหนทำนกฮูกก่อนนกฮูกตาโต ไหนนกฮูกตาโตก่อนนกฮูกตาโต หอนกฮูกตาโต เป็นไร โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคนกฮูกตาโต หอนกฮูกตาตู ไอ้ปากห้อยจุนเนี่ยห้อยจุนเนี่ยห้อยเหมือนใคร ห้อยเหมือนปะปูปะ โอ้เป่าลูกโป่งเป่าลูกโป่งโชว์ ไปหายายไหม เออ ยายกับตาโทรมาตามยิกยิกเล่า โทรจิกทุกวันเล่าใบเป่า โอ้ดู นี่คือคำตอบเหรอเอาโอ้เป็นอะไรเป็นอะไร <laughs> อย่าดึงสายดิ ของมามีเดี๋ยวขาด โอเค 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 อือโอ้โอ้ bye bye แล้ว bye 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 แล้วเราเราเราไม่แกล้งเราเอออุ้มแล้วอุ้มแล้วไม่แกล้ง <laughs> โอเค โอเคนกฮูกตาโต <laughs> bye bye